เขาบอกให้ถ่ายแนวนอน ป้าเดือนสิมาอัปเดตดอกลำโพงให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานถ่ายไปเป็นดอกสีขาวมื้อนี้ออกดอกสีเหลือง อันนี้ดอกสีขาว มาเปลี่ยนเป็นดอกสีเหลือง กำลังเปลี่ยนสี อันนี้ดอกตูม อันนี้ดอกตูม อันนี้ยังบ่ทันได้บานดอกตูมมัน เสียงนกฮ้องดีดี อันนี้ก็ดอกตูม นี่ดอกสีขาวเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ดอกสีขาวแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นดอกสีเหลือง เปลี่ยนเป็นดอกสีเหลือง อีกกระถางหนึ่งเปลี่ยนออกสีเหลืองเข้ม อันนี้สีเหลืองเริ่มออกหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ จากสีขาวกลายเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ จากสีขาวกลายเป็นสีเหลือง เดี๋ยวป้าเดือนสิให้เบิ่งอีกกระถางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ออกสีเหลืองคักๆ มันเปลี่ยนออกเป็นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ จากสีขาวกลายเป็นสีเหลือง มาเบิ่งใกล้ๆ ดอกมันเปลี่ยนสีเนาะค่ะเนาะ ดอกลำโพงเปลี่ยนสีจากสีขาวจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ ขาวกลายเป็นสีเหลือง สีเหลืองอมส้มเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนนึกว่ามีแต่สีขาวอย่างเดียว เห็นมันเปลี่ยนสีก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่สีขาว มาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ มันเปลี่ยนสี อันนี้ก็ดอกไม้ซุมหนึ่งกำลังสิออกดอก อันนี้ก็สิมีดอกสีขาวกับสีชมพู เพราะว่าตั้งแต่ก่อนมันเคยออกเนาะค่ะเนาะ นี่มันก็เริ่มออกอีกแล้ว มันกำลังออกดอก ดอกไม้เปลี่ยนสี ตรงนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณหลายๆ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเดือน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเด้อ ขอบคุณเบิดซุคน เทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อ มาให้กำลังแรงใจป้าเดือน ให้ร่ำๆ รวยๆ เบิดซุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ร่ำๆ รวยๆ ซุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ อัปเดตต้นดอกลำโพงมาให้เบิ่ง มันเปลี่ยนสีเนาะค่ะเนาะ อัปเดตมาให้เบิ่ง อันนี้สีขาว นี่สีเหลือง สวัสดีค่ะ